สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้นะครับจะพามาชมการทดสอบยิงกระสุนเก่านะครับทดสอบด้วย Shadow 2 9 มม กระบอกนี้นะครับ เป็นกระสุน 9 มม อายุ เก็บประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งเขาให้มานะครับเขาใช้ใส่ติดอาวุธปืนเอาไว้เขาบอกว่าน่าจะเกิน 10 ปีเขาว่าประมาณนั้นนะครับสภาพกระสุนก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ใส่แม็กไว้ถ้าเห็นจานท้ายกระสุนนะครับ เขียนว่า AP12 นะครับทั้งหมดเลย 9 มม ลูเกอร์ 12 นี่ก็เป็นปีคศนะครับปีคศที่ผลิตซึ่งปีนี้ก็ปี 25ก็ประมาณว่า10 12ถึง13 ปีโดยประมาณนะครับ13 ปีประมาณนี้ครับโดยประมาณอย่างต่ำก็12 ปีนะครับเขาใส่กับอาวุธปืนเอาไว้จะเห็นว่าจะมีรอยนะครับท้ายกระสุนจานท้ายกระสุนมีรอย นะครับกระชากเล่นเยินพอสมควรนะครับทุกนัดเลย เดี๋ยวจะนำไปยิงทดสอบให้ดูกันครับว่ายังใช้งานได้ปกติไหมกลุ่มกระสุนยังดีแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูครับยิงระยะประมาณสัก 10 เมตรนะครับ ผมยิงตรงนี้นะครับเป้าคู่สองวงนะครับผมจะแยกยิงฝั่งละ5นัดนะครับกระสุนจริง10 นัดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับแต่น่าจะเป็นกระสุนไทยเราเนี่ยครับที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับจำนวน10 นัด Shadow 2นะครับ ซ้าย5นะครับ โอเคครับยิงจบเรียบร้อยดีนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ไปดูเป้ากันครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับผมยิงแบบปล่อย recoil นะครับก็ทำให้ปืนมันเหมือนจะ เด้งเด้ง recoil มันก็จะขึ้นสูงไปหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ grip แบบยิงเร็วนะครับเป็นการยิงช้านี่นะครับเป้าแรกด้านซ้าย หลุดออกมา1นัดนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นนัดแรกเลยนะครับ ที่หลุดออกมานะครับ เหมือนศูนย์หน้ามันเบียดขวาไปนิดนึง ผมไกลเร็วไปหน่อย แล้วก็ชุดที่2อีก5นัดนี่นะครับ อันนี้เต็มนะครับ แต่กลุ่มออกจะเยื้องขวาบนเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เป็นที่มุมแสงนะครับ เพราะว่าเป้า2วงเนี่ยนักกีฬาเขาจะรู้ว่ายิงออกมาในกลุ่มมันจะไม่เป๊ะๆกันหรอกครับ มันจะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ กระสุนเกิน10 ปีนะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานได้ปกติ recoil ปกติทุกอย่างกลุ่มกระสุนก็แน่นดีใช้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเช่นเดิมครับผม สวัสดีครับ